สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมปุ๋ย ชาแนลนะครับ มื่อนี่สิมากิน เชฟพาเฮ็ดหยังนี่
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อคือหยังนี่ อันดำๆ เนี่ย
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าเช็ดโต๊ะบ่
ผ้าขี้ริ้ว
นี่ มื้อนี้เฮามีโอกาสได้ก้อย หั่นไว้แล้ว ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อสดๆ บี้แบบสด อันนั้นเลย บ่แม่นบี้ผสม เออ สดบ่สดแดงจึ่งขึ่งอยู่ ทางนี้ต้มน้ำขี้เพี้ย คือสิขมคักแฮง อุ้ย มีหยังวะ เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนสิกินเลยว่าสิเป็นจั่งใด เชฟอันดับหนึ่งก็มาเฮ็ดให้กิน
มันคือบ่จังสิตาย
โอ้ เกี่ยวกับคือหยัง ตอนนี้กำลังสิลงเครื่อง ลงข้าวคั่วแล้ว อันนี้พริกป่น
เอาจานนี้จักหน่อย
เชฟอันดับหนึ่งเลยนี่ บ่มีบุญบ่ได้กินได้นี่ เชฟบ่เฮ็ดให้กิน
ถึงขนาดนั้น ผงนัว
นี่
จักหน่อยนี่
บ่งนี่แหละบ่งแซ่บ เอาใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส บ่แม่นน้ำตาลเด้อ ผงชูรส เชฟเฮามื้อนี้ เด็กน้อยมาทางใด เชี่ยวชาญอยู่
บ่ทันได้ปาด
ยังตัดหัวแล้วบ่
ตัดแล้ว
แล้วก็น้ำปลายังบ่ตัดหัว หยอดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
เอาคิงประสานเอาว่ามันพอบ่พอ
ขนาดนั้นเลยบ่
มันสิต้องได้คิง ต้องได้คิง
คน อุ้ย ก้อยเนื้อสดๆ พี่น้อง อันนี้ใส่เลือดแล้วบ่
ใส่แล้ว ใส่อีกก็ได้
เพิ่มเลือดแห้งก็ได้
แดงใส่อีกก็ได้
ใส่ขี้เพี้ยเอา
ไปจักหน่อย
เติมเลือดหน่อยหนึ่ง สีบ่
ใส่
จ้าจานแฮง เอาสีสัน เด็กน้อยมาทางใด
ช่วยนะ
เด็กน้อยสองคนน่ะบ่ นี่หน้ากุ๊กเฮาอันนี้ เอ้ย
เออว่าคักแม่งวะ
จังว่าคัก
คัก
คักบ่คักก็เบิ่งหน้ากุ๊กเอาก็พอ
บนขา บนขาเอา
เอ้ย ท่านางคุกเนื้อโลด คุกลาบ
ต้องเผ็ดๆ มันจัง
พริกสองช้อนแล้ว แซ่บดากแต่ละเจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินเลยเนาะว่าสิแซ่บบ่แซ่บเป็นจังใด กุ๊กการันตีว่าแซ่บแน่นอน เอ้ย เติม
ยัน
บี
หลานกินบ่ได้ เอ้ย ยกไปก่อน สิเอาแต่
ทั้งขมบี ทั้งขมเพี้ย ทั้งขมผักสะเดาอันนี้ เอา
จะได้ของผมคอยเนี่ยนิดนึง
เอาเติมขี้เพี้ยอีกหน่อยหนึ่ง เอ้ย ของแท้ ปันบีบว่าจะขี้เอาเลยนี่ ชิมแล้ว ชิมแล้ว เป็นจังได๋เชฟ
จาง
จาง เดี๋ยวว่าจาง ชุนคิงเลยเถื่อเลย ยังจางอยู่
จาง
ใส่น้ำปลา
เสียรส
ต้องใส่เกลือนำ มันถึงสิแบบเข้มข้นแฮงเนาะ
คิงมันบ่ทันได้
เชฟบอกว่ายังบ่ชุนคิง อุ้ย เกลือคือหลายแท้
เออ หลายในหม้อใหญ่
กูว่าจะได้แต่ว่าหม้อใหญ่
หม้อใหญ่ เครื่องหม้อ
พริก เพิ่มพริกอีก นี่ ต้องเผ็ดๆ ไว้
จัดจ้าน จัดจ้าน
เบิ่งท่านางคุกก็ฮู้โลดแซ่บบ่แซ่บ <laughs> เออ
คักแล้ว
เชฟบอกว่าคักแล้ว
ได้ตั้งใจแล้ว
ชิมมึงดูนี่
กินเองถึงใจเจ้าของ
เฮ็ดเอาตามเจ้าของมักก่อนเนาะ โอ้ย เต็มหม้อบักใหญ่
ไปคั่วบัดนี้ เอ้ย ความเพิ่มด้วย ต่อย
คั่วสุกแฮงบ่
เอาสุกหม้อหนึ่ง เอาเฮิมหม้อหนึ่งก็ได้
เบาดิบบ่
เอาตัว เอาดิบถ้วยหนึ่งไว้
ชิมเบิ่ง อันนี้แผนกคง ทางนี้แผนกชิม ไป เลียมือจวบๆอยู่
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
เชฟว่าจังได๋บัดนี้
อยากได้น้ำปลาจักหน่อยละ
เชฟง้อน้ำปลา น้ำปลาข้างๆนี่ เอาเลย
มัน เออ ตรงนี้มันอ่อน อย่าเฮ็ดคือของที่สวิตหลาย เฮ็ดคือของที่เล็ดนี่
เชฟบอกว่ายังขาดน้ำปลาอยู่เนาะ
นิดหน่อย
เติมน้ำปลานิดหน่อย คือสิแซ่บแล้วเนาะ
ครับ
เอากินเลย แม่ หลังจากที่คนแล้วจะมาชิมเนาะ อันนี้เป็นแบบดิบ อันนี้คั่วแบบเหิมๆ คั่วแบบบ่ต้องสุกแฮง ไปชิมเบิ่งแบบ อุ้ย มันเป็นเอ็น
บ่ต้องฟ้าวดอก กินผู้ละคำก็กินเหล้าตา
เฮ้ย กะยกบ่ได้อิ่ม
บ่ฟ้าวดอก
อาจจะมากินก้อยเนาะ มันคือแดง
บัดมันบอก มันยังบอกว่า เอ๊ะ กินหยังว่า แล้วน่ะ มันมีตั้งปูตาบ่รู้คนเขาซื้อเขาเนาะ
เดี๋ยวสิมาซดดิบๆเนาะ เอาไว้ไกลจัง
มันไม่ไกล
อ่ะ ผม อายุมาลองมันสุกเอา สุกแบบเหิมๆ
สุกแล้วแซ่บ ก้อยดิบก็แซ่บ สุกก็แซ่บ แซ่บคนละแบบ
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 อ่ะ
ว่ากันอยู่ต่อ
ชิมดู
สุกแล้วบ่
อยากกินอันนั้นมากกว่า
เอ้ย นี่ก็สุกแล้ว
ดีแล้ว แต่มันก็ ผมไม่ค่อยชอบตักเลย
เป็นไง
ยังไม่ได้แล้ว
อร่อยแซ่บ
อุ้ย ข้าวฮ้อน
เอามา เอาลงมาได้แล้ว ได้แล้ว
ข้าวฮ้อนๆ ก้อยขมๆ
น้องไม่กิน
อ่ะ อันนี้เชฟมา
เด้อ มาเด้อ
อาจจะมีแบบเป๊กหน่อยหนึ่ง แก้คาว
กินข้าวกันเยอะไหมเนี่ย
ไม่ต้องเยอะ
เยอะ ผู้ใดบ่เยอะก็สั่งเยอะ
อ่ะ
ชอบแบบสุกมาก
นี่มีก้อย อันนี้แบบดิบๆ อันนี้สุกแบบเหิมๆ อันนี้แบบสุกอีหลีเหรอ
สามสุก
ผักข้าวก็มีแค่นี้เนาะ ผักกระโดน ผักกระเดา มา เอามากินกันเลย
หอมมะลิอ่อน
หอมมะลิอ่อนๆ เขามาจากไสเนี่ย
ศรีสะเกษ
เฮ้ย เขาศรีเกษ
เขาศรีสะเกษ
ข้าวฮ้อนๆ ก้อยแซ่บๆ นี่จะแม่นเข้ากันครับ
เสียแต่บ่เอาบอก เสียแต่บ่เอาอันบอกไอ้อันนี้มากระเทียมให้กัน
กระเทียม
กระเทียม
มีบ่ล่ะกระเทียม
กระเทียมนี่ กระเทียมนั่น
กระเทียมนี่
บรรยากาศเนาะ
ก็ได้กระเทียม
ดูมันคนกระเทียมนี่
ไหนชิมดูสิ เอา
ไม่ พริกป่นเมื่อกี้เหรอมั้ง
พริกป่นเข้าจมูกว่ะ
ปกติคันลุงสิเอาเผ็ดกว่านี้อีก แต่ว่ามันใส่หลายเทื่อแล้ว ย่านหมู่โตกินบ่ได้ ส่ำนี้ละ กินไปเรื่อย
อันใดเหรอ
อร่อย พริกป่นได้อีกนะ
อร่อยปะ
อร่อยแซ่บ
แซ่บดิ
แซ่บ แต่มัน
มาเด้อ ผู้ใดอยากนำ
เฮ็ดร่วมกันน่ะมันบ่เปลือง คันซื้อไปซื้อมันน่ะมันเปลือง <laughs> แม่นบ่ตัว เห็นบ่ส่ำนี้แล้วเบิดสองเฮียนสามเฮียน คันอุ้ยก็ไปซื้อมาอยู่ แต่ว่ามัน
แม่หยังลูก
สู้เยอะบ่ได้
เอาเยอะๆ จังนะ
มีผ้าขี้ริ้วเหรอ
มันคั่วปนกันแล้ว
คันในกระเป๋าอยู่เฮียน คันบ่มีมันก็สองคนผัวเมียมันก็ไปกิน
ตอนนี้เรากำลังกินกันเนาะ กำลังแซ่บแบบเมามันเลยอะ จนมืดแล้วตอนนี้ กินก้อยกับข้าวสวย ข้าวฮ้อนๆ
เรียบ
กินกระเทียมบ่คิวอ่ะ
ของมัก
บรรยากาศเนาะ ยามแลงๆ เลิกงานมาเมื่อยๆ กินอาหารแซ่บๆ ก็มีแฮงแล้ว มีก้อย มีทั้งดิบทั้งสุก ทั้งแบบสุกอีหลีหลอก็มี บรรยากาศก็สิมามีประมาณนี้แหละเนาะ สามสี่คนกินอยู่นี่
สี่คนยังไง มีห้าคน
เออ สี่ห้าคนจ้ะ <laughs> บ่แม่นสามสี่คนแล้วล่ะ นี่ อันนี้คนเฮ็ดเนาะ เออ
กินได้เบิด กินได้ฮอดผักกาดหัว
ผักอีหยังนะ ผักข้างหัว
อันตุ้มแขก
เออ
ตุ้มแขกกินกับลาบ
คำใหญ่ๆ ข้าวก็บ่ต้องใช้ช้อนใช้มือเลยเนาะ นึ่งสิแซ่บ ต้องกินแบบเกี่ยวกับมือเลย
โอ้ยใส่ โอ้ยใส่
ใช้ช้อนบ่แซ่บ บรรยากาศที่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็พากันกินแล้วแล้วเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เหลืออยู่ลาบก็ลาบสุกยังกินไปเรื่อยๆ เนาะ ตอนนี้เชฟเฮากำลัง
เป๊ก
เป๊ก <laughs> แก้คาว น้ำเป๊ปซี่
มันต้องมี
แก้คาวด้วยน้ำเป๊ปซี่
มันต้องมี
บรรยากาศมันนี่ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ พร้อมหน้าพร้อมตากันได้กินลาบกินก้อย บ่มีเวลาบ่ได้กินได๋ นอกจากอยู่พร้อมกันที่ได้กิน ทางหน้าแผนกชง เปิดป๊อกกดป๊อก
ผักกระเด้าบ้านตาเฮาเด้อ
นี่ผักกระเดา
ผักกระเด้าลวกบ้านตาเฮาเนี่ย
บ้านตาเฮาแต่มาอยู่พี้เหรอ
นี่สะเดา
มีแต่ใบแม่นคือบ่มีดอก
รถใหญ่หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไป
ได้แล้ว
บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้นำด้วยครับ
กดซับสไครบ์ทำไม
ไหนที่
จำหน้ามันก็ต้องกดซับสไครบ์เนาะ